วันนี้จะมาหาเจ้าพ่อตัวจริงแห่งวงการเสื้อยืดยุค 70 80 กับวันใหม่ Oldhead ครับผม จากแบกเป้ใบเดียว สู่ สวัสดีครับพี่หน้าคุ้นๆนะครับ
ผมวันใหม่
ไม่ใช่ครับผม
ผมอาจจะเป็นวันเก่าแล้วก็ได้
โอเคครับนี้อยู่กับพี่หลินด้วยนะครับ
วันนี้ไปเป็นผู้ช่วยพี่แฟร์ ก็คือเดี๋ยวเราคร่าวๆอ่ะจะให้แฟร์พอจะรู้เพราะจริงๆแฟร์แทบจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเสื้อยืด
ไม่รู้พี่
มันก็จะมีประวัติของมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันที่เหลือเราจะไปสัมภาษณ์เรื่องชีวิตของพี่ใหม่แต่ตอนนี้ให้แฟร์มันรู้ว่าคนมันซื้อที่อะไรกันวะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ป่ะ อย่างยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเห็นจะๆเลยเนี่ยมันก็เป็นการ์ตูนช่วงยุคเก่าๆใช่ป่ะเขาก็เล่นกันแต่ว่าณปัจจุบันอ่ะว่ากันว่าลายพวกนี้การ์ตูนพวกนี้ก็ไม่ค่อยที่จะแบบไปกันแล้วเขาหันมาสนใจแอนิเมะฝั่งญี่ปุ่น
เออ เออ อ่า อ๋อได้พี่
เทรนด์ตอนนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นสภาพเป็นงี้เขามาเป็นอย่างนี้ปัจจุบันมันจะเห็นกระสอบที่มันมาตัดกันนะปะปะปะแต่ก่อนมันมาอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ ซึ่งก็คือแกคัดหมดแล้วด้วย
แกไม่ได้คัดแกแค่เปิดแบกให้ทุกคนมาคัดเองแล้วก็ไปวางว่ากูเอาตัวนู้นตัวนี้นะแล้วก็ตีราคา
อ๋อเหรอ อ๋อ เชี่ย
ใช่มันก็เลยกลายว่าทั้งกองเนี่ยมันอาจจะมีแบบเด็ดๆแร่ๆอยู่ก็ได้ที่เราอาจจะยังไม่รู้
พี่ดาบพิฆาตอสูรดิ
นั่นเพราะอะไรแฟนถึงชอบเสื้อที่มันเกี่ยวกับ
เพราะจริงๆแล้วอะคือเนื้อเรื่องมันต้องได้กับเทรนด์มันได้แล้วคือดาบพิฆาตอสูรผมชอบเพลงเปิดมัน
ร้อง
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเพิ่งเปิดมาได้ซื้อยาคูอ่ะ
เด็กซื้อยาคูมันง่ายดี
ไอ้สัส
ผมขอโทษ ฟัง นี่เข้ามาก็เจอเลย บ้าไปแล้ว Please do not steal offender will be fine จะตามล่ามันและเอาเสื้อคืนมาเพราะฉะนั้นอย่าขโมยนะครับอ่ะหนึ่งยังวิธีสังเกตเสื้อยืดแพงๆนะหนึ่งจะอยู่ในห้องแอร์ นะ
จริง
นี่คือให้ระดับความสำคัญ priority ไว้ อันนี้ก็จะสังเกตว่าเห็นการใส่กรอบเห็นรูปที่วงใส่ด้วย
อันนี้มันก็น่าจะเป็นเอลวิส เพสลีย์นะเสื้อในยุคประมาณแถวๆ70 80เขาก็จะมีแบบการดีไซน์ที่มันไม่ใช่แบบ T-shirt จ๋าๆเห็นไหมแต่ประเด็นคือสตีฟโจนมือกีตาร์ของวง
Sex Pistols
เซปิทัลเนี่ยเขาใส่เล่นกีตาร์เนี่ยมีรูป
โง่มีรูปยืนยันมีใบ
insert
certificate พร้อมลายเซ็นป๊อปอันนี้เคยเข้า
ใช่ museum
museum มาแล้วพิพิธภัณฑ์นะครับ
ใช่ มันเป็นเสื้อที่การันตีในประวัติศาสตร์ได้แล้วก็ยืนยันว่าไอ้คนเนี้ยมันใส่เสื้อตัวนี้จริงๆนะ แล้ว
กูยังไม่เกิดเลย
ใช่
ยังไม่เกิดเลยเขาเล่นดนตรีกันแล้ว ผมยังไม่เกิดเลยคุณผู้ชมนี่ Pink Floyd
เนี่ยเหมาะกับมึงสัตว์เลย ตอนนี้มึงเก็บแบบ
โอเค
ใช่แล้วก็
ฮาเล่ไปด้วยหนึ่ง จะตามล่ามึง
เฮ้ยเขาเห็นจริงว่ะพอมึงยัดเขาเดินมาเลย
เขาขำเลยเขาขำเลย
มีกล้องเหรอวะเชี่ยมีกล้อง
มี
พี่ใหม่เขามากกว่าคำว่าแบบรู้และรู้อ่ะพี่เห็นได้ไงพี่เห็นว่าผมขโมยเสื้อได้ไงอ่ะ
เขาเรียกว่าเฮี้ยนมากเฮี้ยนมาก
แต่พี่ดูตรงไหน พี่เปิดโทรศัพท์ตลอดเวลาเหรอ
นี่
เชี่ย
สวัสดีครับพี่ใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนพี่ใหม่แนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยครับ
ผมวันใหม่ไกรรัตน์ครับเจ้าของ Oldhead Store ครับ คือชอบของมือสองเป็นอันดับเริ่มต้นเลยแล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์จะต้องไปเดินจตุจักร
อ่า ครับ
90 น่ะแต่จำไม่ได้ว่า 9 อะไรจำได้เป็นช่วงที่แบบพวก Suede อะไรมาเล่นคอนเสิร์ตบ้านเราแต่เราไม่มีโอกาสได้ดูหรอกเพราะว่า
อ๋อ
ไม่มีตังค์ซื้อบัตร
แล้วชอบวงอะไรพี่ครับตอนนั้น
แรกๆเริ่มอ่ะฟังบิทเทิลนะแล้วก็มาวงกิจบ้างหลังๆเพื่อนฟังโอเอซิสเราก็ฟังตาม Suede บ้างอะไรเงี้ย มายุคหลังก็จบจากมัธยมทีนี้
ครับ
ก็มาเรียนรามทีนี้หนักกว่าเดิมใส่โอแต่งตัวแต่ละคนเท่มากคาวบอยก็คาวบอยนี่ก็โอ้โหแบบโอ้ heavy ก็ heavy โอ้โหแม่งคือโลกของเราอ่ะแต่นี้ก็ชวนเพื่อนกันไปโรงเกลือเราอยากรู้ว่าของเนี่ยมันมาจากไหนอะไรเนี่ยขอไปสักครั้งโรงเกลือไปแค่อยากไปซื้อใส่นะไม่ได้เป็นนึกเป็นพ่อค้าเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับครับ
ทีเนี้ยไปเจอของมันเยอะมากอะแล้วมันชิ้นละ10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยซื้อแม่ง10 เส้นเลยมาไอสัตว์
<laughs>
เต็มเป้เต็มอะไรกันกลับมา
ก็คือพี่ก็ใส่แบกยัดเป้ไปใบเดียวกับ
ใช่ใช่ก็เป้ไปเนี่ยถ้าเย็นๆอะอยากไปไหนก็ส่วนมากจะสะพายไปอะ
อ๋อ
ป้ายรถเมล์เราก็อาจจะตั้งอะป้ายรถเมล์สาย8แฮปปี้แลนด์อะปูแม่งเลย
ครับ อ๋อแบกกระดินเลย
โชคชัย4ที่ป้ายรถเมล์อะปูแม่งเลย
ครับ อ๋อ
ตะวันนาตลาดปัดมันเขาเริ่มให้เปิดขายของอะไรวันไหนว่างเราก็มาเย็นไหนว่างมาไม่ได้จ่ายค่าที่ด้วยนะมาแอบปูเอา
ครับ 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 โอ้อ๋อ
เจ้าหน้าที่เดินผ่านเอากูปูแล้วเจ้าหน้าที่เดินมากูเก็บ
อ๋อ อ๋อรวบรวบแบบปึ๊บเลยอ่า
ใช่แต่ตะวันนานะเป็นโซนข้างหลังแต่ถ้าตลาดปัตติวิกรในสมัยก่อนค่าที่20
ครับ ตะวันนา
บาทก็ไปปูแบบชิวๆไม่ได้ไม่เป็นไรไปนั่งกินกับเพื่อนไปเจอเพื่อนไปอะไรเงี้ย
ครับ
หลังๆเริ่มรู้ตัวว่าเรียนไม่จบอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> พอเห็นรู้ทางก็เลยแบบ
เออ
ทำเงินได้อย่างเงี้ย
ครับ
หลังๆก็เริ่มเช่าเป็นล็อกแล้วขายมั่วซั่วหมดช่วงนั้นก็ไม่ได้ว่ามือสองอย่างเดียวก็มีสร้อยขายก็มือเอาเรื่องจริงไหมถ้าพวกขายสร้อยอยากจับมือผู้หญิงอะ
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่า accessory เพื่อ service ตัวเองก่อน
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยนะไม่ได้หวังอะไรเลยทีนี้ก็พอจตุจักรไปเปิดร้านทีนี้ก็เริ่มมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาเยอะ
เพราะ ครับ ออเดอร์พี่เขาสั่งอะไรเป็นหลัก
หลักๆคือเสื้อยืดอะ
เสื้อยืดเลย
แต่ว่าเราก็นำเสนอเขาว่าเอ้ยเราหาทุกอย่างได้เขาก็จะมี
อ๋อ
list มาให้ว่าเกงยีนแล้วก็เสื้อยืดอะไรพวกนี้แล้วก็สเวตเตอร์
เกงยีน แล้วมีแบบสเปคใบสั่งมันๆไหมพี่ที่แบบ
มี แล้วมันพวกนั้นเป็นของหายากนิดนึงอะเราไม่จำเป็นต้องล็อกให้คนนี้หรอกใครมาก่อนได้ก่อนส่วนมาก
ใบ อ่าอ่า อ่าแล้วตอนนั้นนะใบสั่งที่ยากที่สุดคือเป็นเสื้อวงไหนอะไรยังไงพี่
จริงเสื้อวงแต่สมัยยุคก่อนมันไม่ได้หายากนะอยู่ที่ราคาเราสู้ไหวหรือเปล่าเอาง่ายๆถ้าเหมือนญี่ปุ่นนะตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะ
อัน
Red Hot เนี่ยยังไงก็มันซื้อตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะผมส่ง
อ๋อ
Red Hot ตั้งแต่ตัว250
จนปัจจุบัน
จนปัจจุบันก็
นี้ก็ยัง Red Hot อยู่ไหมพี่
มีหลักแสน มีหลักหมื่น
โอ้โห
ข้อได้เปรียบของพวกผมก็คือเหมือนแฟชั่นหรืออะไรเงี้ยญี่ปุ่นมันจะนำใช่ไหม
ครับ
แล้วญี่ปุ่นมันจะสั่งเราก่อนทีเนี้ยเราจะรู้ก่อนคนอื่นว่า
อ๋อ อ๋อ
ว่าอะไรจะมาว่าอะไรจะมา
ว่าแบบไหนมันกำลัง ว่าอะไรมันกำลังจะมาเพราะว่าใบสั่งมันมาแล้วอ๋ออันเนี้ยได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็10 กว่าปีมั้งแต่ว่ามันโดนแบนไงก็เลยมันเป็นของหายากอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันตรงยุคอันเนี้ย
ครับ
จริงๆชอบในแบบว่าความดิบเนี่ยเหมือนเอาง่ายๆก็คือนึกจะสกรีนก็สกรีนโดยที่ไม่
อ๋อดีไซน์
ลายเส้นลายอะไรมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายคือยังไม่ได้เน้นความทนทานหรือว่าอะไรเลยเอามาใส่กันอะเต๋อบ้างลอยบ้างชอบตรงนั้นอะแต่ว่าเอาจริงๆพอมาถึงเวลาเราแม่งตัวใหญ่เราใส่ไม่ได้
อ๋อ แล้วณปัจจุบันนะพี่ที่เป็นอันดับหนึ่งในใจเอาปัจจุบันเลยที่พี่เล่นที่พี่แบบ spoil ผมนิดนึง
เริ่มแรกอะเราก็ชอบบิทเทิลแต่หลังๆเรามาศึกษาดูผมว่าผมชอบ pink floyd
อ๋อ
มันเป็นวงที่แบบใช้แสงใช้สีตั้งแต่ยุคแรกๆ
แล้วทีนี้โกดังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงครับพี่
มันเริ่มโตขึ้นไงแล้วทีนี้ของมันก็เยอะเราก็เช่าบ้านเช่าอะไรมันก็ไม่พอน้ำท่วมบ้างพังไปบ้าง
ครับ เปิดให้ walk in ไหมพี่
ไม่ครับ
ไม่เลยพิเศษสุดๆครับกับรายการแบกนะฮะ
ของที่มีอ่ะมันไม่ได้สไตล์เด็ก
เออ
ไม่ใช่สไตล์
ไม่ใช่ยุคนี้
บ้านเรา หรือว่าถ้าคุณอยากจะซื้อใส่ตัวคุณไปที่ร้านเถอะครับเอาแบบที่ไม่ต้องมาเหนื่อยผมไม่ต้องมาถามผมเลยคุณไปที่ร้านเลยครับบางทีพี่พูดไม่รู้เรื่องนะ
โอเค โอเค <laughs> รู้เรื่องอยู่พี่ทีนี้เมื่อกี้ผมก่อนมาเจอพี่เนี่ยผมไปเดินส่องตัวนี้มา
ตัวนี้เป็นงานของศิลปินนะครับมันเป็นเสื้อจริงของสตีฟโจนมือกีตาร์ของวง Sex Pistols ใส่ครับตัวนี้เอาจริงๆนะก็ซื้อใน eBay มาไปเห็นแล้วก็ชอบความที่ว่าเราก็ส่งข้อความไปบอกว่าไม่มีตังค์นะ แต่กูอยากได้ ก็ต่อเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเขาให้
<laughs> โอ้จีบจนได้
ใช่ใช่ใช่ก็มีลายเซ็นแล้วก็มี
โอ้โห
จากไอ้ที่เขาประมูล
ครับ คนที่เขาปล่อยมา
พิพิธภัณฑ์เนี่ยมั้งก็กลัวมันจะหายก็เลยมันต้องมาใส่กรอบไว้
ขายไหมครับอันนี้
ก็มีน้องก็มาจีบอยู่
ว้าว
เดี๋ยวใครอยากได้ก็ให้เขา เพราะว่าน่าจะเกษียณอายุแล้ว <laughs> นี่ได้มาจาก เพื่อน
ครับ
เนี่ย2 ตัวแต่ว่าซื้อเสื้อเขาชุดหนึ่งนะแสนกว่าบาทจำได้ว่าแสนกว่าบาท10 ตัวนั้นนะแต่ว่าเพื่อจะเอา2 ตัวนี้
โอ
แสนก้ว่าบาทก็มันเป็นอัลบั้มที่2อ่ะแต่เนี่ยมันเป็นยุค60ประวัติอ่ะมันก็มีไม่มากเพราะว่าเราไม่เจอที่ไหนเลยตอนที่เราถ่ายลงพวกอินสตาแกรมอะไรเงี้ยมันก็มีพวกฝรั่งอะไรมันยิงราคาแบบว่าเขาก็อยากรู้ว่าไอ้เสื้อจริงหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่เคยเจอของจริง
อ๋อ อ๋อ
อยากดูข้างหลังบ้างอะไรแต่
อ๋อข้างหลังมันมีลายด้วยเหรอครับ
มีครับ
โอ
แล้วก็คนโน้นคนนี้ก็ขอซื้อกันเยอะเหมือนคนสนิทคนรู้จักอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจใช่ไหม
้ อ๋อ ครับ อ๋อ
ใส่กรอบแม่งเลย
<laughs>
แต่เนี่ยตอนแรกมาสภาพดีนะเนี่ยอันเนี้ยพี่ใส่มัน
ครับ อ๋อพี่อ๋อ
จน แล้วก็ด้วยไม่ได้เก็บไว้ดีๆอะไรมันโดนน้ำโดนอะไรมันก็เละเทะ
อ๋อแต่ก็เท่ดีครับ
ก็เลยใส่กรอบดีกว่า แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นตัวที่สองในโลกเลยนะ
อ่า ว้า
เคยเห็นแต่ในหนังสือ
เรื่องดีไซน์แต่ละยุคมันเป็นยังไงพี่คุณภาพผ้าการวิธีดูป้ายอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทรงเสื้ออย่างเงี้ยมันก็จะสตาร์ทตั้งแต่ประมาณ
อ่า
50อะไรพวกเนี้ย
ครับ
คอทุกอย่างเย็บนี่60
เขาจะมีตะเข็บที่แตกต่างอ่ะพี่ครับ
ทุกอย่างแตกต่างหมดเลยตั้งยันป้ายยันเนื้อผ้ายัน pattern เดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ก่อนไม่อันนี้เป็นชุดแข่งของฮาร์เลย์เดวิสันในยุคโน้นนะครับ
โอ้เป็นชุดแข่งเป็นที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
นักแข่งเขาใส่ขับกันจริงจัง
ใช่ใช่ครับมันเป็นป้ายของพวกแชมเปี้ยนอยู่ที่ว่าเขาจะใช้ประโยชน์อะไรใช้เนื้อผ้าอันนี้จะเป็นโพลิสโต
โอ้บางเบา ดูเหมือนระบายอากาศได้ดีมาก
ใช่ใช่มันควรเน้นความคงทน
มันดูแบบเบาเลยดูเป็น techwear ยุคนี้เลยถ้าจับดูแล้วแตกต่างจริงว่ะ
ใช่ถ้าเป็น cotton ก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลยถ้าเป็นพวก50พวกอะไรเงี้ย
ครับอ๋อในยุคนั้นคนเขาเหมือนแต่งบูติกกันนะเนาะดิสโก้ใช่ไหม
ใช่ sixty ก็ปกใหญ่ๆหน่อยเอลวิสต้อง
อ๋อปกหนา ดิสโก้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เสื้อวงเนี่ยผมว่าถ้าสตาร์ทจริงก็60นะ
เออ 60เป็นต้นมาอ๋อ
ใช่ พอ 50เนี่ยจะเป็นพวกมหาลัยพวกทหารพวกสปอนเซอร์อะไรพวกนี้มากกว่าสกรีนก็จะใช้แบบสีสองสีสกรีนง่ายๆไม่มีพวกกราฟิกเหมือนในยุคพวก90พวกเนี้ย
เอาเทคโนโลยีมันยังไม่ถึงเขาก็เลยแบบ
ใช่ใช่มันจะ
สกรีนธรรมดา
เริ่มมีสีเริ่
อ๋อ
มมีรายละเอียดใช่ใช่ใช่
อ๋อเริ่มซึมเข้าข้างใน แล้ว70กับ80เนี่ยต่างกันเยอะไหมพี่
ผ้าเนี่ยไม่ต่างกันมากแต่ว่าใน pattern แล้วก็การตัดเย็บทุกอย่างมันจะเริ่มมาเป็นระบบโรงงานแล้ว
ครับ อืม อ๋อ
แล้วก็เหมือน 80 เนี่ยจะเริ่มมาเน้นความคงทนใส่สบายอันนี้ก็จะออกเสื้อโซนยุโรปทีเนี้ย pattern อเมริกาก็ไม่เหมือนกันการเย็บถ้าคนที่จับเสื้อเยอะๆต่อให้มีป้ายเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเสื้อตัวนี้มันแบรนด์อะไรเยอะป้ายอะไร
อ๋อ อืม
ปีอะไรใช่เพราะว่ามันเย็บไม่เหมือนกัน
อู้ ครับ
เริ่มจากตะเข็บเดียวพอมา 90 มันก็จะมีตะเข็บคู่ผสมมาอะไรเงี้ย
แล้วนี่งานไทยอะพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้
ไม่ใช่งานไทยเหรอครับ
ไม่ใช่
โอ้สกรีนภาษาไทยด้วยอันนี้ปีอะไรครับ
อันนี้80
80อันนี้วงเฟมินดิฟ
ใช่ใช่
ว้าวสัตว์ที่เป็นพยาธิพาหะนำโรคอ๋อเขาแบบสกรีนเหมือนแบบว่าทหารว่าสงครามอะไรประมาณนี้ไหมพี่ข้างหลังดูดิมันเป็นแมลงอันนี้ก็เป็นดีไซน์เขาเลย
ใช่ใช่
อันนี้ original พี่
ใช่ครับใช่
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยตัวเนี้ยขายเท่าไหร่พี่
ก็หลักแสนครับ
ตัวนี้หลักแสน
ก็
ว้าว
หลักแสนหลักแสน
วู้ ตัวนี้ spark ผมชิบหายแล้ว โอ้โห
ใน 70 เนี่ยผมว่า 80% จะเป็นผ้าร้อย cotton ผ้า50เนี่ยจะน้อยมากยิ่ง 50 60 เนี่ยจะเป็นร้อย cotton ส่วนมากแต่ว่าเนี่ยพอ 80 เนี่ยเขาเริ่มวิวัฒนาการว่าเฮ้ยให้มันคงทนให้มันใส่สบายเริ่มใส่โพลีสเตอร์เข้าไป
อ๋อแล้วก็เนี่ยแล้วี่
มันเน ยคือผ้า50อันเนี้ยในบ้านเราก็จะใช้ศัพท์ว่าผ้าบาง
ผ้าบาง
ผ้า50ยิ่งใส่มันจะยิ่งบางแล้วก็
อ๋อ
ทนมากมันจะไม่ค่อยขาด
โอ
ดึงอะไรได้มั้น
ยพี่อย่าดึงแรงผมเสียวอุ้ย
ไม่ขาดอยู่แล้วพวกนี้
เออ แล้วผมเห็นก็คือเทคโนโลยีการสกรีนของยุค 80 ก็จะต่างกับ 70 มากๆเพราะว่าสามารถพิมพ์ภาพถ่ายได้แล้ว
ใช่ ใช่ pattern มันเริ่มสวยขึ้นทุกอย่างสมส่วนใส่แล้ว
อืม ไม่ใช่แบบนู้นเนาะ
มันเริ่มกลายเป็นแฟชั่นแล้วที่ว่าใส่แล้วเพื่อความเท่ความอะไรเงี้ย
อ่า เริ่มแบบถอดเสื้อตัวนอกกันแล้วในยุคนั้นก็เลยใส่แต่ตัวใน
ใช่ใช่ ปริ้นก็เริ่ม ลวดลายลายเส้นลายเม็ดอะไรทุกอย่าง
เออ หุย
เริ่มแบบว่าให้เข้าตามเอกลักษณ์
หุยชอบตัวนี้อะ ชอบตัวนี้จังเลยอะข้างหลังก็จะสกรีนเริ่มสกรีนสีกันได้แล้วด้วยนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยแบบดูแบบ gradient
อันนี้ก็ยังเป็นงานแบบ hand print อยู่ใช่ใช่เนี่ยสีดูได้
สกรีนมือเหรอพี่ ปึ๊บอ๋อเขาปาดอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ใช่เนี่ย
ฟึบฟึบ
แต่ถ้าเป็นระบบแบบว่า
ระบบเครื่องจักรใช่ไหมครับ
เครื่องจักรก็จะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อมันจะมันเหมือนปั๊บ
อ่า ใช่ใช่มันจะเป็นแบบเหมือนสีตายตัว
ครับ
นี่พวกนี้จะเป็น70พวกงานมือ
โอ้ โอ้
งาน hand print เหมือนกันเนี่ย hand print
โอ้ก็สังเกตได้ชัดเลยเหมือนกันนะครับครับ
ใช่ เนี่ยอันนี้ก็ Flaming Lips เหมือนกัน80ทรงเสื้อทุกอย่างเนี่ย
เออ อ๋อคอมันจะอย่างนี้
ยุค ใช่ยุคเดียวกัน ถ้า 70สีสันเนี่ยมันจะออกในแนวพวก
ว่าแบบ
pop art มากกว่าเพราะยุคนั้นมันจะมีพวกแอนดี้วอร์ฮอลพ
อืม ครับ
วกอะไรเนี่ยที่เป็นศิลปินที่ดังมาที่ใช้ pop art แยกสีแต่ใช้ให้มัน
70 ครับ
ให้ดูสวยงาม
ครับครับ
เหมือน Pink Floyd เขาจะออกไซคีเหมือนกันนะเราเนี่ย
อ๋อ
ที่ผมชอบจริงๆอะคือเขาจะมีรูปนักร้องนำที่ว่าเขาจะอยู่แค่อัลบั้มแรกมั้งรู้สึกว่ามันจะหายากมากวง
อ๋อเออ
Pink Floyd ที่ว่าจะมีรูปซิดบาเลตอยู่
วันนี้เขาก็มัดย้อมมาสำเร็จแต่แรกจาก
ครับมาแบบนี้เลย
original เลย
ใช่ใช่เริ่มในยุคพวกฮิปปี้อ่ะ
อ๋อใช่แบบยุค
70พวกนั้นอ่ะจะใช้มัน
acid อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเขาจะทำ feel แบบ
ครับ อ๋ อใช่แล้วเขา
เมา
service เต็มข้อ
เพราะซิดบาเลตเนี่ยเขา
เขา service เลยตัวนี้ปล่อยอยู่ป่ะครับ
ไม่ได้ขายตอนแรกเอาตอนแรกที่ได้มาก็ขายนะแต่ว่าไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเข้าใจอ่ะคือก็แบบยุคแรกๆอ่ะบ้านเราก็จะไม่เล่นเสื้อมีแต่เก็บค่าเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่า
ไม่ได้ขายตอนนี้มาโชว์นะ เออ เออ
แต่ว่ามันจริงๆมันคือเสื้อมาจากฝั่งยุโรป
อ๋อเออมันเป็นวัฒนธรรมฝั่งนั้นโอ้นี่ก็สวย
อันนี้ก็ Pink Floyd อันนี้ Pink Floyd กัน Pink Floyd ก็จะทำลายเนี่ยแหละ feel แบบ
เนาะ service สวยมากสวยมาก
เพราะยุค 70ก็จะใช้พวก acid พวกอะไรกันพวกเนี้ยมันเริ่มมาจากพวกแบบ
ใช่ครับ อ่า
Grateful Dead ที่ว่า
ใช่ครับครับ
Woodstock เงี้ยที่แบบโอ้
ใช่ฮิปปี้ฮิปปี้
ใช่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 ในงาน pop art ถ้ามันเล่นสีมันต้องอยู่ในเสื้อขาวมันถึงจะสวยแต่ว่าพอมายุค 90 เนี่ยศิลปินมันเริ่มคิดแล้วก็เริ่มสกรีนลงเสื้อดำแต่ว่าใช้พวก
อ๋อโอเค
คอลายกัดเอาจริงๆเอกลักษณ์ของเขาคือการกัดผ้าจากเสื้อดำให้เป็นด่างให้เป็นสีแล้วก็สกรีน
อ๋อ สกรีนให้มันซึมเข้าข้างในเนื้อผ้า
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะมันคือสีน้ำมันพวกนี้มันจะจมลงไปในเนื้อผ้าจับแล้วเราจะไม่รู้สึกถึงเนื้อสี
อ๋อ โอ้
แต่ละตัว
อ๋อ
ที่กัดจะไม่เหมือนกันสักตัว
ก็กัดไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเนี่ยจุดด่างๆอะไรพวกนี้จะไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่งเขาเรียกเป็นงานของ
อ่า
Mosquito Head แล้วการออกแบบสีสกรีนก็ต้องให้เป๊ะกับที่เขากัดเหมือนกันเนี่ยเริ่มมีงานเม็ดขึ้นมาพอยุค
โอ้โบวี่โบวี่
80 90 เนี่ย
ฮู้ อันนี้ขายไหมครับกระซิบก็ได้
ก็หลักหมื่นครับหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่นโอเค โอ้ยใครชอบเดวิดโบวี่นะ
แต่โดยส่วนตัวเมื่อก่อนอ่ะชอบมากเลยนะ
อืม
คอลเลกชันนี้แต่ว่าเก็บลำบากมากตั้งไว้อะผ้ามันจะเสีย
อืม โอ
เพราะว่ามันโดนกัดมาจากพวกคอลายพวกไอเตอร์พวกเนี้ย
้ มันกัดมา อ๋อ ครับ
แล้วเนื้อ cotton มันจะเสียอยู่ไว้นานๆอ่ะ
มันเหมือนมันจะกรอบใช่ไหมพี่
มันจะขาดเอง
อ๋อพี่ใช้เวลาศึกษานานแค่ไหนพี่
จริงๆแล้ว ยุคแรกๆเราก็เช็คตามตลาดแล้วว่าตัวเนี้ยประมาณเท่านี้เท่านี้แต่พอเราได้หนังสือญี่ปุ่นยุคนั้นอ่ะมีหนังสือญี่ปุ่นที่เขาทำเป็นเล่มออกมาผมจำได้ว่า
อ๋อ เออ
4,000 เล่มแพงมากเลยนะแต่ว่าพอผมได้หนังสือเล่มนั้นมาไอ้วงที่แบบเราไม่รู้จักหรืออะไรที่แปลกๆอ่ะอุ้ยมันเปิดโลกแล้วมันทำเงินให้เราได้โอ้โหอีกเป็นแสน
โอ้ เออ ทีนี้ผมขอ ไปดูในห้องหน่อยว่า
อันนี้ร้อนเลยใช่ไหม
อ๋อร้อนพี่ร้อนเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นานพี่ เดี๋ยวก็ตอนนี้ครับย้ายมาที่ห้องแห่งความเข้มข้นนะครับ
งานขายเขาเรียกงานขาย
อ๋องานขายงานอันนั้นงานกองไว้ก่อน
ตามพ่อค้าก็จะเรียกงานขายกัน
งานขาย
ใช่จะเตรียมให้สำหรับลูกค้าที่แบบเข้ามาคัดกันเลยในนี้
อ๋อ
ข้างนอกก็จะอีกเกรดหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นแบบเอาหัวหน่อยนึง
อ๋อ อันนี้ห้องแบบพรีเมียมหน่อยให้แบบว่าคัดพรีเมียมมาให้ลูกค้าพรีเมียมคัดอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กว่าจะพรีเมียมกว่าจะรู้ทุกอย่างเนี่ยพี่ที่พี่บอกว่าต้นทางจริงๆแล้วมันมาจากปากีเคยไปปากีไหมพี่
ใช่ เคยครับ
เป็นไงพี่ประสบการณ์
มันเหมือนเป็นโลกที่สามนะเราไปที่ยุคที่ว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แล้วแต่ฟังจากคนอื่นเล่ายุคสมัยก่อน
อ๋อ ในยุคนู้นนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ก็ไปก็ยังมีพวกถือปืนอยู่หน้าร้านพวกอะไรอย่างนี้อยู่นะบางคนก็มีโดนปล้นก็มีนะบางคนก็ขนเงินไปเยอะแต่เหมือนพวกเราเหมือนมีทีมงานเขาก็ซื้อก่อนโอนทีหลังได้อะไรเงี้ย
ไหม ใช่ไหม อืม อืมมีเหตุการณ์มันๆเกิดขึ้นไหมพี่
เหมือนมีแต่ มันเหรอ
แบบนั่นแหละโดนหลอกอะไรแบบเคยโดนบ้างไหมพี่
มี
ครับ
เหมือนเอาของชุดนี้มาให้เราดูเสร็จเราซื้อแต่เราได้อีกชุดมาตอนส่งมาอะไรเงี้ย
เล่าให้ฟัง ค่าวิชาค่าวิชา
ใช่ใช่เหมือนแบบของปลอมของอะไรก็โดนนะมันเป็นเพราะความโลภมากกว่าเหมือนซื้อ
เออ
eBay สมัยก่อนอะยุคสมัยก่อนมันมากฝรั่งก็จะลงแค่รูปเดียวบางทีมันไม่ได้ลงเป็นรูปตัวเสื้อนะ
อ่า ครับ
นี่มันลงแค่สกรีน
อ๋อมันครอปเลยมันครอปแค่นี้เลย
ใช่มันลงแค่สกรีนแม่งลง9เหรียญเงี้ยเอามาเถอะไอสัตว์เจ้าแม่9เหรียญ
เออ
แต่ทีเนี้ยเราต้องศึกษาแล้วว่าเฮ้ยลายเนี้ยมันไม่ทำ
เออ
reprint มานะโอกาสที่จะเป็นเก่าเยอะมาก
เออแล้วมันคุ้มค่ากับการว่าแรกว่าเออ10 เหรียญได้วะไม่เป็นไร10 เหรียญก็ 350
ใช่จะ รวมส่งมาไม่เกินพัน
เออ เออรวมส่งไม่เกินพัน
เฮ้ยแต่มาถึงเราขายได้แม่ง10,000 5,000
อ่าอ่าแต่มันก็ make sense ตรงที่ว่าพี่ก็ยอมเสี่ยงก่อนให้เพราะว่าถ้ามุดว่าได้มาวืดพี่ก็วืดพี่ก็เจ็บไปแต่ถ้าได้พี่ก็เป็นค่าความเสี่ยงที่พี่รับที่พี่แบกนะ
ใช่ ใช่ใช่ เราอาจจะวัดมาสามตัวปลอมแค่ตัวแท้สองตัวเราก็คุ้มแล้วหรือว่าปลอมสองแท้หนึ่งเรายังคุ้มเลยเพราะว่าเรามาขายได้ไม่เกิน 10 เท่าของที่เราวัดที่เราตั้งใจอะนะแต่หลังๆก็
เออ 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 อืม อืม
ของดีๆมันเริ่มหายากมากต้นตอมันมาจากพวกอเมริกาฝั่งยุโรปใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะพวกเนี้ยเขาจะยังไม่ค่อยอินกับพวกวินเทจพวกนี้เท่าไหร่
อืม
แต่ตอนเนี้ยทั่วโลกเขาเล่นหมดแล้วเขาก็กลับมาทีนี้จากต้นตอเขาก็เล่นแล้วมันก็ของดีๆแทบไม่เหลือแล้วอ่ะเออ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเนาะ
ใช่
แม่งลุมน้ำตาลหมดก้อนแล้วเออ
ใช่ใช่ใช่ แบบเหมือนเป็น feel บริจาคอะครับมันเป็นประเทศที่แบบมีสงครามประเทศโลกที่สามอะไรเงี้ย
อ๋อ
feel บริจาคแต่ตอนนี้มันเป็นธุรกิจหมดแล้ว
โอเค
มันไม่ใช่เป็นบริจาคแล้ว
อ๋อมันอ๋อโอเคทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงเพราะว่าทุกคนเริ่มรู้
ใช่ที่จริงอ่ะมันมีไม่ใช่เฉพาะปากีนะแอฟริกาอะไรก็มีอินเดียอะไรมีประเทศเขาก็ไปกัน
อ๋อ <laughs> ก็ได้ก็ได้ แล้วทุกวันนี้มีต่อยอดยังไงบ้างพี่เอาเสื้อมาทำอะไรบ้างไหมครับ
มีบ้างนะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอ่ะเราก็ custom ให้เขาตัดมั่งเย็บโน่นเย็บนี่เข้าไปมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมี
ใช่
paint มีอะไรเงี้ย paint ลงเสื้อยืดแจ็คเก็ตอะไรทำหมดแล้วแต่ว่าลูกค้าก็จะสั่ง
อ๋อ อันนี้คือแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นเสื้อสกรีนปกติ
ใช่ใช่
แล้วก็มาปักเลื่อมมาปักพวกนี้เอา
ใช่
แบบนี้ตอนนี้ขายเท่าไหร่ครับตัวแบบประเภทประมาณนี้พี่
ก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทแน่เห็นไหมสวยด้วยแล้วแบบ แฟชั่นบ๊อบแวบล็อตใหญ่ที่สุดที่เคยส่งไป custom เป็นไงพี่
ยุคนั้นก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นกับ
อ๋อญี่ปุ่น
เกาหลีเราส่งทุกอาทิตย์อ่ะมัน2-3รถตู้อ่ะเราแค่ขึ้นเป็นแบบนึกอยากทำอย่างนี้วันนี้นึกอยากจะกัดผ้าก็สาดก็กัดก็เอาแขวนที่ร้าน
โอ้ โห ทดลองแม่งทุกแบบ
ใช่ใช่เดี๋ยวลูกค้ามามันชอบมันก็สั่ง
พี่อยากฝากอะไรให้กับน้องๆที่เข้าวงการอยากมาเล่นเสื้อยืดบ้างไหมครับ
อันนี้แรกเริ่มเลยนะผมว่าต้องศึกษาก่อนสักนิดนึงไม่ใช่ว่าไปฟังโน่นมาฟังนี่มาแล้วก็จะตามเขาอย่างเดียว
เออ อืม อ๋อ
ชอบจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะมันคือการลงทุนนะใช่แล้วยุคนี้มันไม่ใช่ของถูกนะไม่เหมือนยุคเราที่ไปซื้อ20-30แล้ว
ครับ อืม อืม โอ้
กูจะทิ้งก็ได้เอาที่ชอบอย่าไปตามคนอื่นเขา
อ่า
เพราะไม่งั้นเจ็บตัวแน่นอนตลาดนี่มันเปิดกว้างมากแล้วมันมีเยอะมากไอ้ตัวเลือกอะซื้อออนไลน์ก็อันตรายช่วงยุคนี้ <laughs> พี่ก็โดนบ่อย
<laughs> เป็นไงฟังนะครับ
<laughs> ทำไมของถูกอะ
ขนาดปรมาจารย์ยังโดนนะครับ
เฟซบุ๊กเนี่ยดึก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 นี่อย่าไปซื้อนะครับ
เออ โอ้ใช่ใช่ดึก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 นี่โดนทุกคน นะฝากร้านเลยดีกว่าครับ
ง่ายๆก็จตุจักรก็ได้ครับอยู่ตรงห้องน้ำ2ครับ
ถ้าอยากไปจับอยากเห็นของจริงไปที่จตุจักรครับ
เนี่ยน่าจะเปิดที่รามคำแหง
รามคำแหง
1981
1981เตรียมติดตามนะครับ
โซแอนโซใช่ไหม <laughs> โอเค
นั่นแหละครับจากที่ทั้งหมดทั้งมวลแบกความฝันแบกตัวเองไปที่ร้านแบกไปปากีแบกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดอาณาจักรขนาดนี้นะครับใครจะแบกอะไรมาให้พวกเราดูนะครับติดตามตอนต่อไปครับวันนี้สนุกสุดยอดกับพี่ใหม่ Oldhead ครับผม